อี พี นี้นะครับเราจะพาไปรู้จักกับหัวใจของการทำเสื้อผ้า นั่นก็คือเนื้อผ้าที่คุณควรต้องรู้ก่อนจะเลือกซื้อหรือผลิตเสื้อตัวโปรด เมื่อพูดถึงเสื้อยืดผ้าที่นึกถึงเป็นอันดับแรกก็คือผ้าคัสตอน ทำจากผ้าเส้นใยธรรมชาติชนิดโดดเด่นมากที่สุดเรื่องความนุ่มสบาย และระบายอากาศได้ดีเหมาะกับอากาศร้อนของบ้านเรานะครับ แต่ก็มีข้อควรระวังคือมันจะยับง่ายและจะหดตัวได้เล็กน้อย แต่ถ้าใครกังวลเรื่องการรีดหรือต้องการเสื้อราคาเป็นมิตร ลองมองหาผ้า ที เค ซึ่งมีส่วนผสมของใยสังเคราะห์ ข้อดีก็คือซักแล้วไม่ค่อยยับไม่หด แต่ก็จะระบายอากาศไม่ดีเท่าผ้าคัสตอน ทำให้รู้สึกว่าร้อนนะครับ และสุดท้ายสำหรับสายกิจกรรมลายสปอร์ต หรือเสื้อยูนิฟอร์มที่ต้องการใช้ความทนทานอย่างสูง เราขอแนะนำผ้าไมโครโพลีเอสเตอร์ หรือที่เรียกว่าผ้าไมโครสปอร์ต ผ้าชนิดนี้ไม่ยับไม่หดแห้งเร็วมาก และระบายอากาศได้ดีที่สุดจึงเป็นที่นิยมสำหรับเสื้อกีฬาและเสื้อพนักงานมากๆนะครับ การเลือกเนื้อผ้าให้เหมาะกับการใช้งาน จะช่วยให้เสื้อตัวนั้นๆอยู่กับเราไปได้นานนะครับ และใส่สบายที่สุด อย่าลืมเลือกให้ตรงกับความต้องการด้วยนะครับ